อีกหนึ่งในโอกาสสร้างกำไรงามๆ TRANDEX กับผลตอบแทนในอัตราที่สูง ในวันนี้จะมาพูดถึงแนวทางการเล่น พร้อมรีวิวการถอน รายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2020 ครับ ท่านเพื่อนกำลังมองหาแพลตฟอร์มสร้างกำไรสาย HYIP ที่จ่ายผลตอบแทนในอัตราที่สูงนะครับ และจังหวะเวลาก็ถือว่ายังสวยอยู่ครับ อยากจะให้มาดู TRANDEX ตัวนี้นะครับ ซึ่งผลตอบแทนเริ่มต้นนะครับ ที่เพื่อนจะได้รับก็คือ 3.5% ต่อวันครับ จ่ายให้ในเทอมยาวนานถึง 50 วัน และเพื่อนก็สามารถเก็บกำไรกันได้เรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ TRANDEX เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการโปรโมทนะครับ เพิ่งออนไลน์ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ โดยในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เขียนรีวิวนะครับลงไปในช่อง Telegram ของผม ซึ่งเพื่อนๆที่ได้ติดตามมาลงทุนนั้นนะครับ ก็พบว่าเขาก็จ่ายผลตอบแทนดีตามปกตินะครับ ตัวเนี้ยจ่ายผลตอบแทนหนักนะครับ แล้วก็ยัง process การถอนออกมาได้ค่อนข้างไวอีกด้วยนะครับ คราวนี้นะครับถ้าดูจากใน HYIP Monitor ก็จะเห็นว่าเขาออนไลน์และจ่ายผลตอบแทนมาแล้วนะครับประมาณ 8 วันครับ มี HYIP Monitor มารายงานสถานะอยู่ประมาณ 5 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นโปรโมทนะครับเขาก็ยังไม่ได้ทำการตลาดอะไรมากมายนะครับ ก็มีมอนิเตอร์เพียงน้อยรายนะครับ สำหรับใน MMGP Money Maker Group นักลงทุนเนี่ยก็ได้มีการ list เอา TRANDEX เนี่ยเข้ามาในฟอรัมแล้วนะครับ มีการถอนเงินก็ได้รับผลตอบแทนดีตามปกตินะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี payment proof หรือหลักฐานการจ่ายเนี่ยโพสต์มาแล้วมากพอสมควรนะครับซึ่งล่าสุดที่โพสต์ไว้ก็เป็นของรายการในวันนี้นะครับ จ่ายผลตอบแทนดีตามปกติ สำหรับหน้าแรกของเว็บไซต์ TRANDEX นะครับเขาก็ออกแบบมาในโทนสีอ่อนนะครับ ก็เป็นสีฟ้าตัดกับสีขาวครับ ก็ดูเรียบๆแบบนี้นะครับลูกเล่นก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เรียบๆธรรมดาทั่วไปครับ ซึ่งแอดมินที่อยู่เบื้องหลังเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาก็มีความชอบนะครับ ในการ run เว็บไซต์ HYIP เนี่ยที่จ่ายผลตอบแทนในอัตราที่สูงแล้วก็หนักหน่วงนะครับ ก็เปิดโอกาสให้เพื่อนนักลงทุนสร้างกำไรได้เช่นกันนะครับ โดยผมเองก็เคยเอาเว็บไซต์ของแอดมินคนนี้เนี่ยมาแนะนำผ่าน channel อยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ารอบนี้นะครับ TRANDEX นะครับเขาจะจ่ายผลตอบแทนออกมาได้ดีมากแค่ไหนนะครับ ในรอบนี้ครับ TRANDEX จ่ายผลตอบแทนเป็น rate ที่จ่ายรวมเงินต้นนะครับ ดังนั้นผลตอบแทนเนี่ยจะเห็นว่าเขาจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ 3.5% ต่อวันครับ ถ้าคลิกเข้ามาที่หน้า Investment Plan เพื่อนๆจะเห็นรายละเอียดการจ่ายผลตอบแทนของ TRANDEX ครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะครับ ซึ่งเทอมการลงทุนจะยาวเท่ากันนะครับ ก็คือ 50 วันเหมือนกันหมดครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่เงินลงทุนเริ่มต้น และผลตอบแทนรายวันนะครับ ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยระดับแรกจะเรียกว่า TRANDEX Basic ครับ ผลตอบแทน 3.5% ต่อวัน ระดับที่ 2 จะเรียกว่า Trandex Blue ครับ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ 5% ต่อวัน แล้วก็สำหรับระดับสูงสุดของเขาจะเรียกว่า Trandex Stock VIP ครับ ผลตอบแทนจะอยู่ที่ 7.5% ต่อวันนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูระดับที่ 1 กันก่อนนะครับ ซึ่งเรียกว่า Trandex Basic ครับ สามารถลงทุนเริ่มต้นนะครับได้ตั้งแต่ 25 ดอลลาร์ขึ้นไป จนถึงไม่เกิน 5,000 ดอลลาร์นะครับ จะได้รับผลตอบแทนในอัตรา 3.5% ต่อวันนะครับ ซึ่งเขาจะจ่ายแบบ Calendar Day นะครับ ได้รับทุกวันแบบไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ โดย 3.5% ตรงนี้นะครับ ได้รับไปเรื่อยๆในเทอมยาว 50 วัน ดังนั้นผลตอบแทนที่ได้กลับมาทั้งหมดนะครับ จะเท่ากับ 175% ROI นะครับ เป็นการจ่ายรวมเงินต้นแล้วนะครับ คือ 3.5 เนี่ยจะรู้สึกว่าเยอะมากนะครับ แต่เนื่องจากเขาจ่ายรวมเงินต้นแล้วนะครับ ก็เท่ากับกำไรของเราจริงๆนะครับ ที่เป็นกำไรเฉลี่ยต่อวันเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 1.5% เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับ ก็ไม่ได้สูงเวอร์มากแต่อย่างใดนะครับ ส่วน 2% ก็เหมือนกับเป็นเงินต้นนะครับ ที่เขาทยอยจ่ายคืนมาให้เราทุกวัน รวมระยะเวลา 50 วันนั่นเองนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 1.5% ต่อวันนะครับ ในการลงทุนในแผนแรกตรงนี้นะครับ ความเสี่ยงของเพื่อนๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 29 วันแรกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บทุน 3.5% ขึ้นมือเรื่อยๆนะครับ จะไปถึง BEP นะครับใน 29 วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ยังคงได้รับ 3.5% ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนครบเทอม 50 วันนั่นเองนะครับ ก็รวมแล้วได้รับ 175% ครับกำไรสุทธิก็คือ 75% ใน 50 วันนะครับส่วนผลตอบแทนในระดับที่2นะครับจะเรียกว่า Trandex Blue ครับ เพื่อนๆจะต้องลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 ดอลลาร์ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับ และผลตอบแทนก็จะปรับเพิ่มขึ้นให้นะครับ เป็นวันละ 5% นะครับ เทอมยาว 50 วัน รวมแล้วจะได้รับ 250% ROI นะครับ ซึ่งเป็นผลตอบแทนที่สูงเวอร์มากเลยทีเดียวนะครับ และเงินลงทุนเริ่มต้นก็สูงเกินไปนะครับ คราวนี้สำหรับระดับที่3นะครับ ก็ยิ่งเวอร์ไปอีกนะครับ เรียกว่า Trandex Stock VIP นะครับ ลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 ดอลลาร์ขึ้นไป ผลตอบแทนจะเริ่มต้นที่ 7.5% ต่อวันนะครับ เทอมยาว 50 วัน รวมแล้วจะได้รับ ROI ออกมาทั้งหมด 375% ใน 50 วันนะครับ ผมว่ากำไรเวอร์เกินไปนะครับ ดังนั้นแผนที่ลงทุนได้จริงๆเนี่ย ก็คงจะเห็นทีจะเป็นเพียงแผน Trandex Basic เท่านั้นนะครับ ที่ลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 25 ดอลลาร์ขึ้นไป ก็เป็นแผนการลงทุนสำหรับทุกคนนะครับ ผมว่า 3.5% เนี่ยกำไรก็สูงอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้จริงๆแผนเดียวเท่านั้นนะครับ คราวนี้รายละเอียดนะครับสำหรับการส่งเงินเข้ามาลงทุนที่นี่นะครับ เขาก็จะรองรับธนาคารออนไลน์ครับ ซึ่งก็จะมี Perfect Money Payeer ครับ แล้วก็จะมีช่องทางอื่นที่เป็นคริปโตด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ Bitcoin Ethereum Litecoin แล้วก็ Dogecoin นะครับสำหรับการถอนขั้นต่ำนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ Perfect Money Payeer เนี่ย จะถือว่าคล่องตัวมากเลยนะครับ เพราะว่าถอนขั้นต่ำเพียง 0.1 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆลงทุนด้วยเงินขั้นต่ำนะครับที่เขากำหนดนะครับ คือ 25 ดอลลาร์ขึ้นไป เพื่อนๆก็สามารถถอนเงินได้ทุกวันแบบสบายๆเลยทีเดียวครับ ส่วนการใช้ crypto currency ในการลงทุนนะครับที่เป็น Bitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin นั้นนะครับถอนขั้นต่ำจะเริ่มต้นตั้งแต่ 10 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าใครใช้คริปโตลงทุน แล้วต้องการจะถอนผลตอบแทนได้ทุกวันนะครับแนะนำลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 286 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับจะถอนเงินขั้นต่ำ 10 ดอลลาร์ได้ทุกวันพอดีนะครับสำหรับการใช้ crypto currency ลงทุนนะครับที่นี่เขาจะเป็น float rate crypto ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนเป็น US ดอลลาร์นะครับโดยระบุยอดเงินลงทุนเป็นดอลลาร์นะครับซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนภายในดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องรับความเสี่ยงของความผันผวนในอัตราแลกเปลี่ยนให้ได้ด้วยนะครับสำหรับการ process จ่ายเงินตอนถอนของที่นี่นะครับเขาจะจ่ายให้แบบ manual นะครับซึ่ง process ออกมาได้ค่อนข้างไวนะครับเพียงไม่กี่อึดใจนะครับเงินก็เข้าแล้วนะครับส่วนการจ่ายอย่างช้าที่สุดของเขานะครับก็จะใช้เวลาไม่เกิน 48 ชั่วโมงหลังส่งคำสั่งถอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมของ TRANDEX นะครับเริ่มต้นง่ายๆนะครับเลื่อนไปที่ใต้วิดีโอผมจะมีลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับกดคลิกก็จะมาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับในการสมัครก็กดที่ปุ่ม Create Account ที่อยู่ด้านบนนะครับหรือจะคลิกที่ปุ่ม Sign up and Explore ปุ่มนี้ที่อยู่ด้านล่างก็ได้ครับแล้วก็มากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ Full name ก็เป็นชื่อนามสกุลนะครับ Username ก็เป็นชื่อผู้ใช้นะครับตั้งขึ้นมาได้เองเลยนะครับขอให้ไม่ซ้ำกับใครในระบบครับอีเมลเนี่ยก็เอาไว้ติดต่อกับทางบริษัท แนะนำให้ใช้ Gmail ครับ ส่วน Password กับ Confirm Password ก็ให้ตั้งรหัสผ่านนะครับ 2 ครั้งให้เหมือนกัน เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้กดคลิกที่ปุ่ม Create Account ครับ การสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ผมเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในบริเวณกลางหน้าจอตรงนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดของยอดเงินคงเหลือ แยกให้ดูในแต่ละสกุลคริปโตนะครับ ดูได้แบบเข้าใจง่ายๆตรงนี้เลยนะครับ ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปุ่มเมนูการใช้งานนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะมีปุ่ม Deposit นะครับ เป็นปุ่มสำหรับฝากเงินนะครับ ส่วน Deposit เติม S นะครับ ก็จะเหมือนกับ My Deposit นั่นเองนะครับ ที่เอาไว้ดูยอดเงินลงทุนของเรานะครับ ส่วน Withdraw คือปุ่มถอนเงินนะครับ แล้วก็จะมี Transaction นะครับ เอาไว้ดูรายละเอียดการฝากการถอนย้อนหลังนะครับ และเขาจะมีปุ่ม Payout นะครับ แยกออกมาให้อีกปุ่มหนึ่งด้วยนะครับสำหรับดูรายละเอียดการถอนโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งทำให้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วด้านล่างสุดจะมีปุ่ม Setting นะครับ เอาไว้ตั้งค่าต่างๆครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถมาตั้งค่าเลขที่กระเป๋าสำหรับใช้รับเงินตอนถอนได้ด้วยนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีแถบด้านบนนะครับที่เรียกว่า Payment Account นะครับ กดคลิกก็จะเห็นรายละเอียดนะครับที่เป็นเลขที่กระเป๋าถอนเงินนะครับ ก็มาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดคลิก Confirm Change เป็นการบันทึกข้อมูลครับ แล้วก็เป็นที่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าผมจะมาแนะนำเนี่ย ผมเองก็ต้องลงทุนให้ดูก่อนเสมอนะครับ ผมก็ได้ส่งเงินลงทุนเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ในจำนวน 700 ดอลลาร์นะครับซึ่งรายละเอียดนะครับ มาดูได้ที่หน้า Deposit ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าผมลงทุนไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในแผนแรกนั่นเองนะครับ TRANDEX Basic ครับ ได้รับผลตอบแทนวันละ 3.5% ต่อวันนะครับจะได้รับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับในเทอมยาว50วันนะครับจะได้รับผลตอบแทนเข้ามาตลอดเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาถอนกำไรตรงนี้ออกมาได้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะส่งเงินเข้ามาลงทุนนะครับก็ต้องขอแจ้งเตือนกันก่อนเลยนะครับว่าการลงทุนในเว็บไซต์ HYIP เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆมีโอกาสที่จะขาดทุนได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าแอดมินที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้เขาตัดสินใจที่จะปิดเว็บไซต์เมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็สามารถขาดทุนได้นะครับดังนั้นนะครับการส่งเงินเข้ามาต้องรับความเสี่ยงได้ 100% นะครับและถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับโดยมาที่ปุ่ม Deposit นะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาก็มาเลือกช่องทางที่เราต้องการลงทุนนะครับโดยกดคลิกจากนั้นด้านล่างเนี่ยก็ให้ระบุยอดเงินลงทุนในหน่วยของ US ดอลลาร์ครับใส่จำนวนเรียบร้อยแล้วก็กด Process Payment ได้เลยครับ ก็จะมีรายละเอียด QR code แล้วก็ address ให้สำหรับส่ง Bitcoin เข้าไปลงทุนครับจำนวนที่ต้องส่งก็คืออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับประมาณ 0.04 กว่าๆนะครับก็จะได้รับยอดเงินลงทุนเท่ากับ700ดอลลาร์พอดีซึ่งเขาจะคำนวณให้นะครับใน rate ราคาตลาดของ Bitcoin ในตอนนี้เลยนะครับพอเราส่ง Bitcoin เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็แค่รอนะครับที่หน้าจอนี้สามารถดูได้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่ Bitcoin จะเข้านะครับจะมีสถานะให้เห็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับถ้าใครใช้ Exchange นะครับในการส่ง Bitcoin เข้าไปลงทุนอย่างเช่นส่งมาจาก Bitkub Satang Pro หรือ Binance อย่างเงี้ยนะครับอย่าลืมนะครับบวกเผื่อค่า Network Fee ด้วยนะครับเพื่อให้ Bitcoin มาถึงปลายทางตรงนี้พอดีนะครับเมื่อเราส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้อง refresh หน้าจอหรือไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าจอทิ้งไว้ก็ได้นะครับ Bitcoin จะเข้าเองนะครับหลังจาก confirm ครบ3 confirmation ครับ กลับออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการใช้ธนาคารออนไลน์ Perfect Money Payeer ในการลงทุนนะครับก็มากดคลิกเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ระบุยอดเงินลงทุนตามปกตินะครับแจ้งเพื่อนอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับช่องทาง Payeer เนี่ยก็เพิ่งมีข่าวเพิ่มเติมมานะครับว่าแพลตฟอร์ม Payeer เนี่ยเขาเริ่มมีการแบนการลงทุนเว็บไซต์ HYIP นะครับดังนั้นในอนาคตนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้ Payeer ในการลงทุนได้ค่อนข้างลำบากนะครับแนะนำว่าให้มาใช้ Perfect Money ให้หมดเลยนะครับคิดว่าต่อไปก็น่าจะเหลือเพียงช่องทาง Perfect Money เป็นหลักในการลงทุนเท่านั้นนะครับก็มาเลือก Perfect Money ครับแล้วก็ระบุยอดเงินลงทุนในหน่วย US ดอลลาร์นะครับแล้วก็กด Proceed Payment นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ Deposit from Balance เนี่ยอันนี้จะเป็นการลงทุนโดยใช้ยอดเงินคงเหลือนะครับก็สำหรับคนที่ได้รับผลตอบแทนมาแล้วนะครับและต้องการจะเอาเงินในระบบเนี่ยกดลงทุนก็มาที่ปุ่มล่างนะครับสำหรับการฝากเงินเข้ามาใหม่ให้ทำที่ปุ่มบนครับ Proceed Payment เขาก็จะ redirect ไปที่หน้าชำระเงินของ Perfect Money นะครับ เพื่อนๆก็กด Make Payment เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับพอเพื่อนเห็นไอ้นี่ครับเลขที่บัญชีที่ต้องจ่ายเข้าไปนะ ห้ามไป Copy ตรงนี้นะครับ แล้วไปล็อกอินเข้า Perfect Money โดยตรง แล้วไปชำระเงินโดยตรงอย่างเงี้ยห้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าทางแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนชำระเงินเข้ามา เงินก็อาจจะไม่เข้านะครับ ขอให้ชำระเงินนะครับผ่านการ redirect มาจากเว็บไซต์ตรงเท่านั้นนะครับ ก็มากดที่ make payment ครับ แล้วก็มากรอกรายละเอียดครับ หมายเลขสมาชิก รหัสผ่าน แล้วก็หมายเลข Turing ให้เรียบร้อย กดเข้าไปชำระเงินภายในนะครับ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะชำระเงินกันเองเป็นนะครับ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมียอดเงินลงทุนปรากฏขึ้นมาในหน้า Deposit นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ enjoy กับผลตอบแทนวันละ 3.5% ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถึง 50 วันเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ต่อไปผมก็จะมารีวิวการถอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ จะได้แน่ใจว่าเขาจ่ายผลตอบแทนดีตามปกตินะครับสำหรับการถอนนั้นนะครับ ให้มาที่ปุ่ม withdraw นะครับ ซึ่งคือปุ่มถอนเงิน จากนั้นก็มากดเลือกช่องทางในการถอนนะครับ ซึ่งผมก็จะมี Perfect Money เนี่ยอยู่ทั้งหมด 165.77 ดอลลาร์นะครับ ผมไม่ได้ถอนหลายวันนะครับ ผลตอบแทนก็เลยมากองรวมกันอยู่แบบนี้นะครับ เวลากดเลือกแล้วนะครับ ให้สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีเลขที่กระเป๋าเงินของเราปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีปรากฏขึ้นมาขอให้กดเลือกใหม่นะครับ จนกว่าจะมีเลขที่ตรงนี้ปรากฏ จากนั้นก็ระบุจำนวนที่ต้องการถอนในช่อง amount นะครับ โดยระบุไม่เกินทศนิยมตำแหน่งที่1นะครับ อย่างของผมก็ให้คีย์ถอนไปที่ 165.7 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม withdraw from balance ครับ ส่งคำสั่งถอนเรียบร้อยแล้วก็จะมีแถบสีเขียวปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนใครนะครับพบว่ามีแถบสีแดงปรากฏขึ้นมาเนี่ยอาจจะหมายความว่าเพื่อนๆระบุยอดเงินถอนเนี่ยเกินกว่าที่ใน Account มีจ่ายนะครับ ก็ขอให้ลดจำนวนเงินลงนิดนึงนะครับ แล้วก็กรอกให้เนี่ย เพียงทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เท่านั้นนะครับ ก็จะถอนได้ตามปกตินะครับ คือบางคนไประบุทศนิยมถึง 2 ตำแหน่งนะครับ ทางแพลตฟอร์มบางทีเขาไม่ให้นะครับ ก็แก้ให้เหลือตำแหน่งเดียวนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะถอนได้ตามปกตินะครับจากนั้นก็แค่รอครับ ให้ทางแอดมิน process จ่ายนะครับ จะใช้เวลาในการจ่ายนานแค่ไหน ติดตามมาดูด้วยกันสักครู่ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมได้รับเงินจาก TranDex เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้รับอีเมลจาก Perfect Money ส่งมายืนยันแล้วนะครับ ว่ามียอดเงินจำนวน 165.69 US ดอลลาร์จ่ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้เวลาในการรอประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ยอดเงินก็เข้าอย่างรวดเร็วตามปกตินะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจจะลงทุนใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้ส่งเข้ามาเล่นนะครับ การลงทุนจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนักนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมนะครับ กด Subscribe Channel Piggy Things ของหมูหมูของผมด้วยนะครับ ผมยังมี Piggy Things Telegram Channel Facebook Fanpage มาให้เพื่อนได้กดติดตามครับ ติดตามให้ครบทุกช่องทาง จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ TranDex นะครับ สุดยอดผลตอบแทนจ่ายหนักครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ